หนุ่มจีนจุดธนบัตรเย้ยคนลาว ไหนว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง นี่หนุ่มจีนจุดธนบัตร ให้คนลาวดูต่อหน้าต่อตาทำแบบนี้หยามน้ำใจคนลาวทั้งประเทศ แล้วคนลาวทั้งประเทศคิดอย่างไรกับหนุ่มจีนที่ว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง เย้ยหยามคนลาวดูถูกเงินกีบของลาวอย่างแรง หนุ่มจีนหยามหน้าคนลาวอย่างแรง หนุ่มจีนจุดไฟเผาธนบัตรแบงก์ของลาว จุดบุหรี่ดูด หยามน้ำใจคนลาวอย่างแรง สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋า หนุ่มจีนจุดไฟเผาธนบัตรของคนลาว เป็นการหยามน้ำหน้าและหยามน้ำใจของคนลาวอย่างแรง ทั้งที่หนุ่มจีนคนนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่ในประเทศลาวหรือเปล่า แต่ที่เขาทำแบบเนี้ยก็คือว่าคนลาวหลายๆคนก็คงจะรับไม่ได้ นี่ดีนะคะที่เป็นคนจีนนะคะ แต่ถ้าเป็นคนไทย โอ้โห ไม่รู้เลยว่าจะเป็นอย่างไรเนาะนะคะ เพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเกิดเรื่องราวขึ้นในประเทศลาว คนลาวเขาก็จะโยงมาหาคนไทยทั้งหมดเนาะทีเนี้ยเลยให้ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรเนาะในระยะหลังมาเนี่ยประเทศลาวเงินกีบอ่อนค่าอย่างแรงนะคะ แล้วเงินกีบน่ะเปรียบเสมือนตอนนี้คล้ายๆกับเศษกระดาษเลย คือไม่มีค่านับวันของราคาแพงขึ้นแต่เงินกลับตกต่ำลงอย่างมาก ตอนนี้ 1,000 บาทของไทยเราแลกเกือบจะแตะ 700,000 กีบเข้าไปแล้วเนาะนะคะ จึงทำให้คนจีนที่อยู่ในประเทศลาวที่เขาใช้เงินกีบอยู่ ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเงินประเทศลาวเนี่ยมันไม่มีค่า แล้วมันก็มีค่าแค่เศษกระดาษ ก็จุดไฟเผา จุดบุหรี่ดูดซะเลยนะคะ เงินของลาวอ่อนค่าลงทุกวันนะคะ จะไปตลาดทั้งทีก็คงจะต้องเอาเงินใส่กระบุง จึงจะพอใช้จ่ายกับการไปจ่ายตลาดละมังนะคะ เพราะเงินค่าของลาวเขาตอนนี้เงินกีบเขาอ่อนค่าลงอย่างมากๆเลย เงินเฟ้ออย่างสุดๆตอนนี้แล้วก็จะเฟ้อออกไปอีกนะคะ จะไม่มีการหยุดยั้งเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้นเนาะดีแต่เป็นคนจีนทำนะลาวเงียบกริบ ไม่มีใครกล้ากับจีนเพราะในประเทศลาวคนลาวเป็นคน ชั้นที่3รองจากเวียดนามแล้วก็จีนนะคะแต่ลาวเป็นเจ้าของประเทศเก่งแต่กับคนไทยด่าคนไทยมีอะไรเกิดขึ้นนิดหน่อยก็ว่าเป็นคนไทยคนไทยอ่ะเป็นคนบ่ดีคนไทยเป็นโจรสยาม ไทยรักขโมยเอาของทุกอย่างของลาวไปนะคะ แล้วคนจีนทำแบบเนี้ย คนลาวกล้ากับคนจีนไหมล่ะคะหรือว่า อะไรก็จะโยงมาให้แต่เป็นคนไทยทั้งหมดเนาะคะเนี่ยเหรอที่เขาคิดว่าคนจีนกับคนลาวน่ะเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันคบกันอย่างพี่น้องแล้วทำไมอ่ะถึงทำกันได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอคำว่าพี่น้องบางคนของคนลาวก็บอกว่าเนี่ยคบกับคนจีนดีกว่านะดีกว่าคบกับคนไทยอีกคนเวียดนามอ่ะเป็นเพื่อนแท้เป็นมิตรแท้ของคนลาวแล้วคนจีนอ่ะอาศัยไหว้วานได้แต่กับคนไทยน่ะ เป็นคนไม่ดีนะคะ อย่าไปใส่ใจกับคนไทยเลยอะไรขนาดนี้เลยนะคะนี่ดีนะที่ไม่ใช่คนไทยทำแบบนี้แต่เป็นคนจีนนะคะ ถ้าเป็นคนไทยทำนะคะเคยมีนะคะเคยที่แบบว่าคนไทยอ่ะไปเที่ยวประเทศลาวเนาะแล้วเขาก็ไปถ่ายรูปที่หน้า ประตูชัยแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยเท่านั้นแหละ คนลาวอ่ะทัวร์ลงกันเป็นแถวเลยนะคะโอ้ยว่าให้คนไทยเนี่ยเสียหายหายว่าให้เขานี่ ปากซอยบ้านพ่อมึงอะสินะคะอันนี้ยังจำได้อยู่เลยเนาะนะคะทีเนี้ยเป็นยังไงล่ะคะ เขาก็แค่แคปชั่นว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยเขาโปรโมทการท่องเที่ยวของลาวให้คนน่ะมาเที่ยวประเทศลาวกันเยอะๆมันไม่ได้ไกลแค่ไหนเลย ประตูชัยอ่ะถ้าจากประเทศไทยมาประเทศลาวเนี่ยมันก็แค่ปากซอยบ้านที่เขาอยู่เท่านั้นเองหนทางมันไม่ได้ไกลกันนั่นคือเขาสื่อความหมายแบบนั้นเขาไม่ได้สื่อความหมายที่แบบว่าไม่ดีอะไรเลยแต่คนลาวหลายๆคนกลับไม่เข้าใจการศึกษานี่สำคัญจริงๆนะคะกลับหาว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ดีมาบ้านเขาก็มาว่าร้ายประเทศเขาทั้งๆที่เขาพูดดีขนาดนั้นก็ยังสื่อไปในทางที่ไม่ดีได้เนาะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่คนจีนเนี่ยไปอึใส่ประตูชัยอ่ะเห็นไหมล่ะคะเป็นยังไงล่ะคนลาวอ่ะก็โยงว่าเป็นคนไทยว่าคนไทยนี่แหละที่มาทำอะไรไม่ดีอย่างเนี้ย ถ้าคนอื่นนะเขาไม่กล้าทำกันหรอกนะคะโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวอีกเลยนะคะในตอนนั้นเนาะเป็นยังไงล่ะคะคนไทยอ่ะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะคะคือถ้าคนไทยไป เที่ยวที่ไหนก็ตามหนึ่งห้องน้ำจะต้อง พร้อมนะคะคนไทยเนี่ยฉี่เป็นที่อึในส้วมนะคะไม่ได้อึเรี่ยราดอย่างที่เห็นกันอยู่นั่นเนาะทีเนี้ยคนลาวหลายๆคนอ่ะเขาก็โยงมาว่าเป็นคนไทยกันไปหมดเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสาวเวียดนามน่ะไปเที่ยวประเทศลาวแล้วก็โพสต์ว่า ประเทศลาวเนี่ยอีก100 ปีก็ไม่เจริญเท่าเวียดนามหรอกนะคะแล้วคนลาวว่าอย่างไรล่ะคะจริงอย่างที่เขาพูดไหมจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าว่าประเทศลาวน่ะอีก100 ปีก็ตามไม่ทันประเทศเวียดนามนะคะทีเนี้ยคนลาวหลายๆคนก็คงจะรับไม่ได้กับการที่สาวเวียดนามออกมาพูดอย่างนี้นะคะเขาพูดถึงขนาดนี้แล้วอ่ะเป็นยังไงกล้ากับเขาไหมล่ะคะหรือว่ากล้าแต่กับคนไทยเท่านั้นเพราะว่าคนไทยเนี่ย เป็นขี้ปากของคนลาวอยู่แล้วไม่ว่าคนไทยจะทำหรือไม่ได้ทำหรือว่าคนไทยจะทำอะไรเพื่อคนลาวต่างๆก็ตามแต่คนลาวก็ไม่เคยจะเห็นว่าความดีที่ คนไทยทำให้กับคนลาวนั่นน่ะ ไม่ได้มีอยู่ในสายตาเลยเขาคิดแค่ว่าคนไทยเป็นเหยื่อส่วนหนึ่งของเขาเท่านั้นเองนะคะที่คนจีนคนเวียดนามแล้วก็คนต่างถิ่นที่มาอยู่ในประเทศลาวมาทำกับประเทศลาวถึงขนาดนี้เนี่ย แล้วเป็นยังไงล่ะคะคนเก่งทั้งหลายที่อยู่ในประเทศลาวว่าอย่างไรกันบ้างนะคะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะไม่ใช่เรื่องน้อยเลยในธนบัตรของลาวนะก็มีรูปของบุคคลสำคัญอยู่ในนั้นถ้าเป็น คนธรรมดาสามัญก็จะไม่ว่าอะไรเนาะแต่เนี่ยมีรูปคนสำคัญอยู่ในธนบัตรนั้นแล้วเอา แบงค์ธนบัตรของลาวเนี่ยไปจุดไฟจุดบุหรี่ดูดแบบนั้นน่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคนลาวคิดอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ คิดดูเอาก็แล้วกัน ที่ว่า แม้แต่ สาวน้อยสาวลาวยังคนจีนน่ะก็ยังเอามาชั่งกิโลขายเป็นกิโลเลยไม่ว่าสาวเล็กสาวน้อย ไม่มีใครรอดนะคะที่จะไปอยู่กับคนจีนอยากแต่งงานกับคนจีนอยากไปอยู่ประเทศจีนคิดว่าอยากได้ผัวจีนอะไรแบบเนี้ยเขาก็ยอมให้คนจีนทั้งหลายอ่ะเอาไปชั่งกิโลขายแล้วก็เอาไปชั่งเป็นกิโลสาวน้อยทั้งหลายก็ดีอกดีใจกันนะคะที่ตัวเองจะได้ชั่งกิโลขายยืนเข้าแถวเรียงรอชั่งกิโลกันเลยอ่ะเนาะนะคะอย่างที่ในรูปให้ดูกันนี้เลยเนาะนะคะโอ้โหเขาทำกับประเทศลาวเขาทำกับคนลาวถึงขนาดนี้แล้วอ่ะคนลาวคิดอย่างไรในเรื่องนี้กันบ้างคะทุกๆอย่างที่พูดมาเนี่ยอยู่ในประเทศลาวเกิดขึ้นในประเทศลาวกันทั้งนั้นเนาะขอให้คนลาวหลายๆคนลุกขึ้นมาสู้นะคะอย่ายอมเขาหรือว่าอย่าให้เขามากดขี่เรามากถึงขนาดนั้นเราเป็นเจ้าของประเทศเราควรที่จะ ให้คนอื่นเขามาเกรงเราให้คนอื่นเขามากลัวกฎหมายของเราประเทศไหนๆก็มีบ้านเมืองมีขื่อมีแปรกันทั้งนั้นมีกฎหมายคุ้มครองประเทศแต่ถ้าคนเข้ามาในประเทศของตัวเองแล้วไม่มีมารยาทไม่มีความเคารพต่อกฎหมายบ้านเมืองของเราก็คงจะต้องจัดการกับเรื่องนี้กันเองแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Paduern Channel นะคะลาไปแล้วคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ